สวัสดีครับ ShowoffDuelist นะครับ วันนี้จะมารีวิว Obi-Wan Kenobi Episode ห้า นะครับ ตอนที่ ห้า แล้วนะครับ เหลืออีกแค่ตอนเดียว หลังจากตอนนี้นะ เป็นซีรีส์ที่สั้นมากนะครับ แล้วเราไปเสียเวลา กับการเป็นพี่เลี้ยงเด็กไปตามไล่ จับเด็กไปตามช่วยเด็กอยู่นานนะฮะ ก็ในที่สุดก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับแอนาคินกับ Obi-Wan สักทีนะ ตั้งแต่เปิดฉากแรกมาเลย ถามว่าชอบที่สุดไหม ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตอนที่ผมดูแล้วเหมือนดู Star Wars มากที่สุดอะคือตอนที่ โชว์ออกมาเนี่ยก็เราก็คิดนะเราก็เราก็คิดไปก่อนเราก็คาดหวังว่าเออเราจะได้เห็นฉากอดีตของ Obi-Wan กับแอนาคินซึ่งมันจะทำให้เนื้อเรื่องไปข้างหน้าได้มากขึ้นคือมันปะติดปะต่ออดีตกับปัจจุบัน มากขึ้นแล้วก็ได้เห็น Obi-Wan หนีจาก Inquisitor บ้างคือ แนว Star Wars <laughs> แนวแบบ Obi-Wan แบบว่าพยายามจะมีชีวิตรอดจากเวเดอร์แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเวเดอร์เวเดอร์เรียนรู้กับแบบ Obi-Wan ไปในตัวด้วย นะครับก็ตอนนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้มากขึ้นนะว่าเกิดอะไรขึ้นใน ตอน episode สองแล้วก็ episode สามหลังจาก episode สามมาถึงตอนนี้นะครับ ก็เห็น Hayden Christensen สักทีนะ <laughs> คือเอาพี่แกมาพี่แกอยู่ใน bacta tank อย่างเดียวตั้งแต่แกกลับมาแกอยู่ใน bacta tank อย่างเดียวเลย <laughs> แบบ เป็น montage เวเดอร์ใส่ชุดอะตั้งแต่เห็นแกมานะมีตอนเนี้ยที่ได้เห็นตัวเฮเดนจริงๆนะครับ เอ่อก็ชอบนะชอบชอบคือเราก็คิดถึงแหละมันเหมือนเจอเพื่อนเก่านะครับ อ่าดูเหมือนว่าจะมีการใช้ ซี จี ดี เอจ ด้วยนะเพราะว่าเฮเดนแกก็อ่าไม่ได้ หน้าเด็กเหมือนตอนที่เล่นภาคสองแล้วนะแต่ว่าฉากที่เปิดมาที่มี Obi-Wan กับ แอนาคินเนี่ย ฝึกซ้อมหรือเหมือนจะเป็นการ ฝึกสู้กันแล้วเหมือนจะเป็นการสอบให้ไปเป็นอาจารย์แหละ ก็ได้เห็นหน้าทั้งสองคนแล้วก็ชุดไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่าทรงผมนะครับทรงผมมียังมี rat tail เหมือนตอนเป็นพาดาวันในภาคสองเลยนะแล้วก็ผม Obi-Wan ก็เหมือนจะมาจากภาคสอง Attack of the Clones ด้วยนะครับก็น่าจะเป็นช่วงนั้นแหละแล้วก็มีฉาก flashback ไปที่ ตัว Order หกสิบหก นะครับที่เกิดขึ้นในภาคสามนะครับเราก็ได้เรียนรู้ว่า Third Sister เนี่ยจริงๆเป็น Youngling นะครับที่ ที่อนาคินเข้าไป ฆ่าในภาคที่สามนะครับคือ แม่งเหมือนกัน <laughs> ถ้าเกิดใคร ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะฮะคือ เขา เขามีแฟนผมเนี่ยเขาได้ได้บอกว่าเออเนี่ยตัวตัวรีบ้าเนี่ยมันเห็นอนาคินตอนที่ไปฆ่า Youngling ก็ ใช่ แต่มันแบบมันเดาได้ปะวะ <laughs> คือแบบ คือฉากแรกของ Obi-Wan ซีซั่นนี้ตอนนี้ตอนแรกเลยอะคือมันจะเห็นพวกเด็ก youngling อยู่ แล้วหนึ่งในนั้นน่ะคือเป็นรีว่าคือมันมันจะปฏิปต่อไม่ได้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่าไอ การเปิดเผยนี้มันช็อกไหมผมเฉยๆ แต่อาจจะต้องขอโทษเอ่อ Third Sister นักแสดง Third Sister ที่เอ่อ ผมคิดไปว่า พยายามเป็นตัวร้ายแต่มันดูไม่สมเป็นตัวร้าย คือตัวแกอาจจะพยายามเป็นตัวร้าย ในซีรีส์ด้วย คือจริงๆเป็นคนดีแต่พยายาม act เป็นตัวร้ายมันเลยออกมาขืนๆหน่อย เลยออกมาแบบฝืนๆออกมาแบบดูไม่ค่อยจริง เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเธอไม่ได้เป็นตัวร้าย แต่พยายามตบตา อันนี้ก็กำลังกำลังคิดอยู่ว่า <laughs> มันเป็นการ acting หรือว่ามันเป็นบทที่จริงๆแล้วเธอไม่ใช่ตัวร้ายอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นต้องขอโทษด้วยที่บอกว่าพยายามเป็นตัวร้าย แต่ว่า ดูไม่เหมือนตัวร้ายนะครับ ตอนนี้ได้เห็นศักยภาพของเวเดอร์เลยนะ ซึ่ง ผมรอมานานแล้ว คือยานยานที่มี ที่มีคนอยู่เนี่ยเขาพยายามจะออกไปนะครับ แล้วก็หนีหนีพวกเอ่อ Empire นะครับ เพราะว่า Stormtrooper เนี่ยเข้ามาเข้ามาในฐานทัพเต็มไปหมดเลยนะ ก็ มียานหลอกนะครับที่ให้บินขึ้นไป คือหนึ่งใครขับยานวะ <laughs> ไอยานหลอกอะหรือว่าเป็น droid เฉยๆ แล้วก็สองเวเดอร์แม่ง โอ้โหโหดสัตว์ คือ เราอยากเห็นเวเดอร์ใช้ The Force ใช้พลังอย่างนี้มานานแล้วนะครับ คือเรา ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยยังเราไม่ได้เห็นเวเดอร์ทำอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ คือมาตีตีกับ Obi-Wan แต่ว่าฉากเนี้ย สุดยอดอย่างกับเล่น Force Unleashed เลยอะคือพลัง The Force แนวเนี้ยมันต้อง Force Unleashed อะคือตัว Star Killer อะที่เราเห็นกันใน Force Unleashed ที่ตอนนี้ไม่ canon แล้วนะครับ มันเป็น Legend ไปแล้วนะครับ เพราะว่า Disney ซื้อ Star Wars ไปนะ ก็เกมนั้นก็เลยไม่เกี่ยวแล้ว อ่าก็ ตัวละคร Star Killer ในนั้นเนี่ย คือแบบพี่แกโหดมากอะ ไม่ว่าจะเป็นพลัง พลังช็อตไฟฟ้าเอยหรือว่า The Force เอยคือแบบแกใช้ The Force ซีนี่แบบโอ้โห มึงไปเก่งมาจากไหนวะ แบบมึงดึงยานลงมา มึงฉีกยานออก มึงทำได้ยังไงวะ คนอื่นแม่งยังทำไม่ได้เลยในหนังนะครับ ก็คิดว่ามันแบบ broken มากนะ คือมันแบบ โอ้โห มึงจะ มึงจะ โอ พี อะไรขนาดนี้ แต่พอเห็นเวเดอร์ตอนเนี้ย คือมัน มันหยุดยาน มันลากยานลงมา แล้วมันฉีกยางออกเลย เออ อันนี้ถือว่าโหดมาก ผม ผมชอบฉากนั้นที่สุดแล้ว ฉากไหนที่มีเวเดอร์ผมชอบที่สุดละ คือ ตอนมันก็ไม่ได้ยาวนะ <laughs> มันแค่ครึ่งชั่วโมงเอง แล้วเหลือเหลืออีกตอนเดียวอะที่ผมพูดไปว่าตอนอ่าตอนแรกเนี่ย ว่าผมไม่อยากให้ซีรีส์เนี้ยเป็นซีรีส์โอบิวันกับเลอา ผจญภัย ซึ่ง เกือบครึ่งหรือไม่ก็ครึ่งทั้งทั้งซีซั่นเนี้ย คือมันเป็นโอบิวันกับเลอาผจญภัยอย่างเดียวเลยอะ เราไม่ได้เราแทบไม่ได้เห็น Inquisitor ตามล่าเจไดคนอื่น เราแทบไม่ได้เห็น โอบิวันกับเวเดอร์สู้กัน เราแทบไม่ได้เห็น flashback ของแอนาคินกับโอบิวันเลย หรือเขาแบบรอรอให้มาตอนสุดท้ายคือมึงจะรอทำไม กูรอมาสิบปีแล้วไอ้เหี้ย <laughs> แบบมึงจะต้องรออะไรอีก แล้วมึงเอาเฮเดนกลับมาออกมาฉากสองฉากเนี่ยนะ แล้วเอามาโปรโมทแบบโอ้โห คือตอนเราเห็นเวเดอร์เนี่ย เข้าใจว่ามีบางฉากที่อาจจะเป็นเฮเดนอยู่ในชุดจริงๆ แต่เสียงมันไม่ใช่ เพราะว่าเสียงมันเป็นเสียงของเจมส์เอิร์ลโจนส์ตอนที่เขาเป็นเวเดอร์แล้ว แล้วก็คนที่ใส่ชุดเวเดอร์เนี่ย คือแม่งเป็น stunt เว้ย คืออาจจะมีเฮเดนบ้างสองสองสามฉาก แต่ว่าส่วนมากอะตอนฉากต่อสู้อะมันต้องเป็น stunt ใส่ชุดเวเดอร์แหละ คือเราแทบไม่ได้เห็นเฮเดนเลยอะเราเห็นเฮเดนตอนเนี้ยเอ่อผมเลยว่า peak ที่สุด เพราะว่ามันมันมันมีความคิดถึงอะมันเหมือนแบบเอ่อเฮ้ยเราไม่ได้เจอเขามานานเขากลับมาแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วก็ผมได้ข่าวว่าเอ่อพากย์ไทยเนี่ยเป็นชาคิดด้วยนะครับ ที่เขามาพากย์คือผมอยู่อเมริกาผมไม่ได้ดูพากย์ไทยอยู่แล้ว ก็จริงๆอยากจะฟังนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดมันมีคลิปปล่อยเป็นพากย์ไทยออกมา ผมก็อยากจะดู เพราะว่ามันมันมีความคิดถึงเพราะตอนเพราะพอตอนเป็นเด็กผมก็ดูพากย์ไทยแล้วชาคิดก็พากย์อะไรประมาณนี้นะครับ เอ <laughs> ตะโกนข้าเกลียดท่านนี่โอ้โหตำนานสัสๆเอ่อ มีอะไรกันอ๋อ Grand Inquisitor ไม่ตาย ก็ไม่ได้คิดว่าแกจะตายนะ เพราะว่าแกอยู่รอดไปจนถึง Rebels แล้วแกไปตายใน Rebels อันนี้ spoil <laughs> ขอโทษด้วยครับ ก็อ่าก็ไม่ได้คิดแหละว่าแกจะตายอ่าตัว Third Sister นี่ผม ผมก็งงนะว่าว่ารอดมาได้ยังไง เพราะปกติเวลาโดน เวลาโดน lightsaber แทง แทงผ่านตัวขนาดเนี้ยมันต้องตาย แต่ว่าอันนี้อยู่รอด ก็ plot armor แหละ เพราะว่าต้องต้องไปตอนสุดท้าย คือตอนสุดท้ายนี่ผมขอเลยขอ ขอเวเดอร์กับโอบิวันสู้กันหน่อยเถอะนะ ขอสักนิดนึงแบบ ไม่เอาแบบไม่เอาแบบอ่าเวเดอร์มาตีลุงมาตีน้านะ ไม่เอาขอแบบสู้จริงๆอ่ะ แบบในภาคสามอาจจะไม่ต้องถึงภาคสามก็ได้แต่แบบขอสู้ แบบขอสู้ด้วย lightsaber หน่อย ตอนนี้ได้เห็นนิดนึงโอบิวันสู้กับแอนาคิน แต่ว่าเป็นการฝึกซ้อมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เราก็ได้เห็นด้วยว่าตัวแอนาคินเนี่ยเหมือนที่ผมเคยบอกคือ พวกเจไดเนี่ยมันจะ ใช้ lightsaber หรือว่ากด lightsaber หรือใช้การต่อสู้ด้วย lightsaber ในการปกป้องตัวเองหรือปกป้องคนอื่นเท่านั้นมันจะไม่โจมตีแต่ตัวแอนาคินเนี่ยคือแม่งหัวร้อนอ่ะคือถ้าเกิดใครไปดู Clone Wars เอยผมอยากจะให้ดู Clone Wars ตอนที่ ซีซั่นสองตอนที่สิบหกจะรู้ว่าแอนาคินเนี่ยมันจะเน้นตีอย่างเดียวคือมันจะไม่ตั้งกันเลยคือสำหรับมันอ่ะคือการโจมตีที่ดีคือการตั้งกันที่ดีนะครับแล้วก็มันจะมีฉากหนึ่งในตอนนั้นเนี่ยที่พวกโคลนเนี่ยได้บอกว่า ถึงแม้ว่าเราจะอยู่แนวป้องกันถ้าเกิดทำงานกับ แอนาคินเนี่ยคือถึงแม้เราจะตั้งกันเราจะโจมตีตลอดคือต้องพร้อมตีตลอด เพราะว่าคนนี้แก อย่างนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ แกจะหัวร้อนมากอ่ะแล้วก็แกจะบ้าตีนะครับก็ แพ้โอบิวันไปเพราะว่าความอยากบ้าตีของแกแกแบบไม่ได้มองอย่างอื่นเลยไม่ได้มองว่ารอบข้างจะมีอะไรคือกูจะเอาชนะอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าตอนมาเป็นเวเดอร์เนี่ยก็ได้เรียนรู้แล้วว่าการเอาชนะมันไม่ใช่ทุกอย่างแล้วก็มีมีความคิดที่มากขึ้นนะครับทำให้ ได้รู้ว่า Third Sister เนี่ยจะมาทำร้ายเขาข้างหลังแต่จริงๆมันไม่ได้อะไรหรอก Third Sister มันคือแกรู้อยู่แล้วอะว่าแกว่าไอ้พวกเนี้ยยังไงก็ไม่ชนะแกเออคือเวเดอร์มันมันเหนือทุกคนน่ะ อืม นะครับก็ประมาณนี้แหละอันตอนนี้ผมชอบตอนนี้ผมชอบ <laughs> เออโอเคครับก็ ShowoffDuelist เลิกกันนะครับเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ